ไม่ได้บินมากี่ปีนะ ประมาณสิบกว่าปีละโอ้ยพี่ปีไม่ได้ใส่เลยนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว RC ทุกคนนะครับวันนี้ก็ยังอยู่กับพี่เนกเช่นเคยนะครับ
น็อตอยู่ไหม
น็อตอยู่พี่
อยู่
พอดีผมได้ซื้อลำมาประกอบนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆอยากหลายคนอยากเห็นว่าถ้าใส่ชุดไฟแล้วมันบินเป็นยังไงลำนี้บอกได้เลยว่าเป็นลำครูครูอาจารย์เลยของหลายๆคนเลยนะอันนี้นี่เป็นอาจารย์ของพี่ใช่ไหมพี่เน
เออนี่ลำแรกเลย
เนี่ยเนี่ยลำเนี่ยเป็นลำแรกของพี่เนเหมือนกันครับสมัยสิบกว่าปีที่แล้วเป็นเครื่องบินบังคับสอง channel นะครับ
Flying Fox ตัวแรก เลย
Flying Fox ตัวนี้เป็นเครื่องร่อนไหมพี่
ร้อนมันมันไม่ค่อยจะลงเลยนะ
ร่อนไม่ค่อยจะลงใช่ไหม
อืม
แบตเก่ามันเสียเนาะพี่ก็เลยเอาแบต LiPo ใส่เลย
ซื้อ โอใส่เออ
<laughs> สิบกว่าปีลืม
ลืมช้าเลย
<laughs> ลืมท่าเป็นการเลี้ยวด้วยการดับมอเตอร์นะครับมีแค่มอเตอร์สองตัวไม่มี up down นะครับนี่ต้นกำเนิดของเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคนเลยนะครับที่ฝึกบินจากตัวเนี้ยลำนี้เห็นว่าจอดไว้สิบกว่าปีวันนี้เอามาปัดฝุ่นทำคลิปเลยอ่าเราก็จะมาประกอบกันก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูแบตพี่เนตดีกว่านี่
อืม
แบตใช้ LiPo นะครับดูดูจากสภาพแบตเก่ามันมันมันเสียเนาะพี่เนาะ
ไปทำเสียแล้วนานแล้วซื้อปีแล้ว
เออแบตเก่ามันนานแล้วแหละอ๋อเสียปุ๊บหมุนเลย
อืมเทผมเอง
เช็คระบบครับมีไจโรไหมพี่
ไม่มีไม่มี
<laughs> สมัยนั้น
เก่าเป็นสมัยเก่า
สมัยนั้นจะไม่มีนะพี่อัพไว้ไหมครับเดี๋ยวเราก็จะมาดู
อืม ไปเช่าไปเช่าอากาศ
อ๋อเสาอากาศจะเป็นรุ่นชักอยู่ครับ
อืม
เนี่ยคือคือคือเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูรีโมทหน่อยพี่รีโมทนี่คือต้นต้นฉบับเลยของ Flying Fox ชุดไฟก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเสาชักยาวอย่างนี้นะครับอ่าโอเคครับพี่เดี๋ยวพี่เนเราจะบินให้ดูนะครับเดี๋ยวพี่เนเราจะบินให้ดูไปอ้าว <laughs> เอาอีกแล้วพี่เนใบ
น้ำนิ้ว
ใบหลุดใบหลุดอีกแล้วโอเคโอเคไปครับ นี่ครับก็เป็นการดับเลี้ยวโอ้มันร่อนดีอะ
อืม
นี่ต้นไม้นะพี่ ก็ถือว่าที่แคบนะพี่ พี่ไม่ขึ้นสูงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่สถานที่แคบมากเลยนะครับนี่ สนามฟุตบอล นี่ก็ถือว่าชำนาญนะครับพี่นี่เราอะ ในสองช่องนี้ต้องยกให้ให้ให้พี่เขาเลยอะ
เฮ้ย
อาการอาการหัวเบาไปหน่อยนึง
อืม
อ่ะโอเคครับ
มันลงมันลง
เนี่ยก็จะเวลาตกก็จะไม่ค่อยพังง่ายครับพังยาก ตัวเนี้ย
อืม
อือหือแบตถ่วงไว้ออกเลย
อืม นี่แบบ
เอาขึ้นเอาขึ้น
นี่ก้อน
เอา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 ขึ้นร่อนให้ดูดีกว่าพี่ขึ้นร่อนบนฝาดีกว่า
นี่ก้อน อืม
เราเรามาต่อนะครับเมื่อกี้พี่เนบอกหัวบันเบาไปนิดนึงหัวบันเบานี่ส่วงฐานไปเลยหนึ่งก้อน อ่าอยู่เลย
อืม
เออจริงหัวเบาจริง ขึ้นสูงเลยไหมพี่ ขึ้นร่อนเลยพี่
ลมลมบนแรงว่ะ
แรงไหม
แรง
โอ้ก็ดูยอดธงดิพี่
อืม
โอ้ ดูยอดธงครับ โนวุน ว้า
เฮ้ยเฮ้ยมาดูมาดูดูดู
ครับเมื่อกี้ ก็เดี๋ยว เล่นกับลมก็จะประมาณนี้นะเอาเอาไหมเอาไป โอ้ยปีกวีเลยครับรู้สึกหนัก <laughs> ปีกหัก เนี่ยแหละครับก็บินไปซ่อมไปนะครับสนุกสนุกครับถ้าบินกับพี่เนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สนุกสนุก โอ้ก็ถือต้องบินดีเหมือนเดิมพี่สิบปี ไว้เราไปถ่วงให้มันหนักด้วยแล้วทีนี้มันเกินน่าจะเกินนะมันไม่มีอะไรจะถ่วง
โอ้ปีกหักนี่ไง
เออพอมันไม่มีอะไรจะถ่วงมันก็หนักเกินไง
โอ้ไม่ดามไม่ดามปีกมาลืมไปเลย
เออ
แปะแปะแต่นี่เฉยไม่ดามปีก
เออโอเคพี่
เออเดี๋ยวครับไปทำนั่นนะ
เออเดี๋ยวถ้าเกิดได้ซ่อมแซมเชื่อ
ต้องเอาต้องต้องเอาคาร์บอนคาร์บอนคาร์บอนดาม
เผื่อถ้ามีซ่อมแซมแล้วมาบินใหม่นี่เดี๋ยวก็จะมีคลิปคลิปมาฝากเหมือนเดิมนะพี่เนนะ
เออ อืม จะมาดูท่านใหม่
นี่แหละคือสำหรับคนรัก
อันนี้อันนี้
ประดิษฐ์เนาะพี่ โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม
ไม่ได้ตัวเล็กก็เล็ก ตกแม่นนี่นะ
<laughs>